ฉีกทุกโปรเจกต์กับภารกิจโคตรอันตราย เพื่อตามล่าเลือดจากสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อมตะ ใน SLYTH โปรเจกต์ล่า ภาพยนตร์แอคชั่นโรแมนติกสุดมัน เรื่องล่าสุดจาก Five Star Production โดยได้สองผู้กำกับมากฝีมือ ปัญจพงศ์คงคาน้อย และสุภวิทย์สุวรรณเนตร ที่ได้นำเรื่องราววิกฤตมลภาวะ ซึ่งกำลังคุกคามคนทั้งโลก มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างโปรเจกต์นี้ เมื่อเทคโนโลยีก้าวล้ำถึงขีดสุด สวนทางกับเวลาของมนุษย์ที่กำลังจะหมดลง แต่ท่ามกลางวิกฤตการณ์แห่งความล่มสลาย ตำนานของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อมตะที่แฝงตัวอยู่ในหมู่มวลมนุษย์ ก็แพร่สะพัดว่าเลือดของพวกเขาอาจเป็นหนทางเดียวที่นำมาสู่แสงสว่าง จากการสร้างสรรค์โลกสุดพังโดยทีม Human Farm Dark Army Studio และกันตนาแอนิเมชันเจ้าของหลากรางวัลสาขา Visual Effect พร้อมทีม CG อีกหลายทีมระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่เปลี่ยนกรุงเทพเมืองเทพสร้าง ให้กลายเป็นเมืองไร้ชีวิต ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นพิษมรณะ เจือด้วยแสงไฟนีออนสุดตระการตา พร้อมซีนขาย The Forest ซึ่งนำแนวคิดจาก Center Point สถานที่ในความทรงจำของวัยรุ่นยุค 90 มาดัดแปลงเป็นแหล่งรวมตัวของคนเจนใหม่ ที่อยากหลีกหนีจากความสิ้นหวังของโลกภายนอก มาปลดปล่อยขีดสุดของความขบถ เสริมกำลังคิวบู๊ด้วย The Ones Action Team ทีมออกแบบคิวบู๊มาตรฐานสากล ที่เข้ามาช่วยติวเข้มเหล่านักแสดง ทั้งคิวแอคชั่นและเทคนิคพิเศษ ผสานกำลังยกระดับภารกิจล่าให้มันทะลุจอ ในเมื่อโลกที่ทุกคนต้องแย่งอากาศกันหายใจ หนทางสุดท้ายคืออุบัติการล่า SLYTH เพื่อหยุดโคตรวิกฤตครั้งนี้ มาร่วมกันพิสูจน์ความทุ่มเทของทีมงาน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง สู่โปรเจกต์ที่ฉีกทุกกฎการไล่ล่าแห่งปี SLYTH โปรเจกต์ล่า 5 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์